ร่วมรายงานสภาพอากาศบ้านเราโดย ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่
เอ๊ะชุดไหนดีเนี่ยชุดนี้ก็สวยนะชุดนี้ก็สวยอ๋อนี่ชุดนี้ดีกว่า แหมพอดิบพอดีสีแดงสดใสจริงๆเลยเนี่ยอ๋อ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอากาศบ้านเราค่ะโอ้ยสองกำลังคิดหนักเลยค่ะเลือกชุดไม่ถูกเลยว่าจะใส่ชุดไหนไปงานแต่งงานเพื่อนดีก็อย่างนี้ละค่ะงานแต่งงานทั้งทีนี่เหมือนงานรวมรุ่นเพื่อนๆมาเจอกันเลยนะคะอ๋อว่าแต่คำว่างานแต่งงานในภาษาอีสานเนี่ยเขาพูดว่าอย่างไรเดี๋ยวมาเรียนรู้ในภาษาถิ่นบ้านเรานะคะแต่ตอนนี้เช็คสภาพอากาศบ้านเรากันกันค่ะ ภาคเหนืออากาศร้อนโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่และมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่น่านอุตรดิตถ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยชัยภูมิขอนแก่นภาคกลางอากาศร้อนโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์พระนครศรีอยุธยาสระบุรีภาคตะวันออกอากาศร้อนโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีระยองทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ มาค่ะคุณผู้ชมค่ะได้เวลาเรียนรู้ภาษาถิ่นบ้านเราแล้วนะคะคำว่างานแต่งงานในภาษาอีสานเนี่ยเขาพูดว่าอย่างไรเดี๋ยวไปเรียนรู้กับพี่แป๊ะสุภาพชาย
งานแต่งงานภาษาอีสานบ้านผมเขาเรียกว่างานกินดองนะครับเช่นในวันพรุ่งนี้นะครับเนี่ยผมเนี่ยนะครับกำลังสิไปงานแต่งงานกันก็บอกว่ากำลังสิไปงานกินดองหมายความว่าในวันพรุ่งนี้นะครับแต่งตัวสวยๆเลยไปไหนครับจะไปงานแต่งงานครับ
ขอบคุณพี่แป๊ะมากเลยค่ะได้เรียนรู้ภาษาอีสานเพิ่มอีกหนึ่งคำนะคะคุณผู้ชมคะ <laughs> ไม่อยากเป็นแล้วอ่ะเพื่อนเจ้าสาวอยากมีเจ้าบ่าวเป็นของตัวเอง หมดเวลาของอากาศบ้านเราแล้วนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนบ๊ายบายค่ะ